อัปเดตสต็อกรถเข้าใหม่ทุกคันผ่านการตรวจเช็คประวัติดีไม่มีชนหนักจะมีรุ่นไหนบ้างไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั
สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะวันนี้มาเจอกับเราสองคนอีกแล้วค่ะที่ช่องรถมือสอง by ฟางกับนนท์ค่ะ
ครับผม
ช่องนี้มีแต่รถสวยนะคะคัดเกรด
ถูกต้องค่ะ
A ทุกคันแน่นอนนะคะพี่ๆท่านไหนมองหารถมือสองไว้ใช้งานอยู่นะคะไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
ใช่เลย ใช่ครับผม
แล้ววันนี้ก็เจอกันช่วงเย็นเลย
ช่วงเย็นครับ
นะคะวันปิดยอดเนาะ
วันนี้ติดงาน <laughs>
31 มกรานะคะเป็นเดือนที่ยาวนานมากๆ
ถูกต้องจ้ะ
<laughs> ในที่สุดนะคะปิดยอดแล้วนะคะก็เดือนนี้ปิดไปเกือบ200คันเลย
เกือบ 200คันนะครับ
นะคะต้องขอบคุณลูกค้าทุกท่านมากเลยที่ไว้ใจนะคะให้ทางเราดูแลเนาะ
ใช่ น้องฟางปิดไปกี่คันครับเดือนนี้
ก็ อุ้ยไม่บอกหรอกนะคะหลายคันอยู่ได้จากพี่ๆช่องทางเนี่ยแหละค่ะ
นะ
YouTube นะคะ FC เราที่น่ารักทุกท่านนะคะก็เดือนหน้าฝากอุดหนุนด้วยนะคะ
จ้า <laughs>
<laughs> วันนี้
โอเควันนี้มีอะไรบ้างครับน้องฟางตอนเย็น
จะมาอัปเดตรถเข้าใหม่เนาะเนื่องจากว่า มีเทรลเลอร์มาลง
ใช่ครับผม
นะคะมีเทรลเลอร์มาลงประมาณ8คันไหม
ใช่8คันเมื่อเช้า8คัน
เนาะ ใช่นะคะก็มีคันนี้เข้ามาใหม่เลยนะคะจริงๆไม่ค่อยได้เห็นนะ
ก็จะมีคันนี้เลยตัวนี้ จ้ะ
CRV สีดำ
ไม่ค่อยมีคนปล่อยครับ
ไม่ค่อยมีคนปล่อยแล้วก็ไม่ค่อยเห็นด้วยตั้งแต่อยู่มานานๆจะเข้ามาทีนะคะสีดำสวยมากพี่ๆคันนี้เป็นตัว
ครับผม
2.4S
2.4S
2.4S ปี
น่าจะปี10 20นะ21นะจำไม่ผิด
ใช่ไหมคะ
ราคา 799อ่ะ
รู้แค่ว่าเลขไมล์หลักหมื่น
ไม่60,000กว่า
ใช่ไหม
ใช่อันนี้ไม่น้อย
เดี๋ยวขอดูข้อมูลใช่รู้แค่ว่าเลขไมล์หลักหมื่นสีดำสวยมากนะคะคันนี้
ใช่ 60,000 เลขไม่ 60,000
ถ้าใครหาอยู่นะ
เอาเมื่อเช้าลูกค้าเกือบจบไปแล้วคันนี้
เดี๋ยวขอดูอันนี้มันกี่ที่นั่งอะคะ
เป็น5ที่นั่งครับเป็น5ที่นั่งคันนี้เป็น5
5ที่นั่งเหรอ
ใช่คันนี้เป็น5ที่นั่ง
คันนี้ได้เป็น5ที่นั่งราคาเท่าไหร่นะคะ
799ครับ
ราคา 799,000
ใช่คันนี้ 799
ฟรีดาวได้เลยนะคะประวัติดีฟรีดาวได้เลย
ใช่ แล้วคันนี้ไม่น้อยครับ60,000กว่า
ใช่ไม่น้อยไม่60,000ใช่ไหมคะ
ใช่ 69,000มั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ68,000 หรือ69,000เนี่ยแหละครับ
อุ๊ย ไม่ดีด้วย นะคะและสีนี้ไม่ค่อยเข้ามาถ้าใครหาอยู่นะคะ
หายากครับ
นี่ป้ายทะเบียนนี้นะคะ
นี่เลย
แล้วทักแชทมาหาได้เลยนะคะเบอร์ด้านล่างสามารถแอดไลน์ได้เลยนะคะ
ครับ อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมก็ทักมาได้เลยแคปทะเบียนมาได้เลยครับผมใช่เพราะเป็นรถเข้าใหม่เรายังไม่มีป้ายสคบด้านหน้าก็
ใช่แล้วค่ะ ใช่ใช่ยังไม่ได้เขาเรียกอะไรยังไม่ได้ปรับสภาพเนาะ
<coughs> ถูกต้องครับผม
อุ้ยแต่คันนี้สวยนะแคมรี่สีดำ
อันนี้แคมรี่ครับแคมรี่สีดำ
ขอ
เพิ่งเข้ามานะเนี่ยตอน
ดูรายละเอียด
ปกติจะไม่ค่อยมีสีนี้นะแต่ทะเบียนสวยเนี่ยเขาให้ทะเบียนด้วยป่ะเนี่ย
ไม่แน่ใจเลยค่ะ5700ใช่ไหม
9กต 5700เนี่ยครับ
คันนี้เป็นตัว เบนซิน เนาะ
ใช่ 2.5 ป่ะ
2.5G ค่ะ
2.5G
คันนี้เป็นตัว 2.5G นะอุ้ยสีดำสวยมากพี่ๆใช่แล้วนะคะ
แต่ล้อสวยมากเลยคันนี้ 2.5G ครับ
2.5G คันนี้ปี 2019 ค่ะ
2019 เซ็นเซอร์รอบคัน
ราคา 719,000 ใครหาตัว 2.5G อยู่นะ
719,000
รีบเลยพี่ๆเพราะไม่ค่อยเข้ามานะ
อุ้ยคันนี้คุ้มคันนี้คุ้ม
หลักๆจะเข้ามาแต่ตัว 2.0 นะคะ
701,000
719 ค่ะ
เอ้ยคันนี้คุ้มครับลูกค้าใครกำลังมองหาแคมรี่ไปใช้งานผมว่าคันนี้คุ้ม 719,000 บาท
ใช่แล้วได้ตัว 2.5
เพราะปกติแคมรี่จะขึ้นประมาณ 800,000 กว่า 949 ประมาณนั้น
ใช่แล้วนะคะ นี่เลยสวยมากเข้าใหม่ยังไม่ปรับสภาพการันตีโครงสร้าง
ครับผม
ทุกคันที่เรารีวิวเราการันตีโครงสร้างทุกคันไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำกับสีกอไม้เปลี่ยนเครื่อง
ถูกต้องครับ ถูกต้อง ใช่เลย
นะคะตัวรถมี มาตรฐานการตรวจ 274 จุดนะคะจากบริษัทเยอรมนีเนาะมาตรฐานจากเยอรมนีนะเป็น่
ครับ ถูกต้อง ใช
บริษัทที่เรา ส่งตรวจรถให้นะคะเราไม่ได้ตรวจเองนะลูกค้าบางท่านบอกอุ้ยตรวจรถเอง
ใช่
274 จุดไม่จ้า เรามีมาตรฐานการตรวจ
และอันนี้
นะคะอันนี้ก็เข้าใหม่ไหม
ติดจองไปยัง 887
887 นะคะ
รุ่นนี้ขายดีมากๆครับมากี่คันก็โดนจองไปหมดเลยนะครับ
ใช่แล้ว คันนี้เหมือนยังไม่มีข้อมูลในนี้เลย
อยู่กับผมไปแล้ว2คันนะตัวเนี้ย
ใช่ลูกค้าหาเยอะมากเลยนะถ้าเป็นอันติโฉมนี้นะคะคันนี้เป็นตัว 1.6G น่าจะเป็นปี 10
ตัวนี้ CNG นะครับ
ใช่ไหม
ใช่ตัวนี้เป็นตัว CNG ใครกำลังหาอยู่ตัวนี้มีมาน้อยครับตัวนี้
CNG โรงงาน
CNG โรงงานมีมาน้อยมากๆครับ
887
ใช่นี่ 1.6E ครับ CNG โรงงานคันนี้
เดี๋ยวขอดู
นะครับ รุ่นนี้ขายดีมาก เพราะผมขายไปแล้ว
อ๋ออันนี้เข้ามาสักพักแล้วคันนี้ปี 18 หลุดจองค่ะ 329,000 ใครหารถติดแก๊สเดิมโรงงานนะคะนี่เลย
300,000 เท่าไหร่นะครับ
ปี 18 ราคา 329,000 และเลขไมล์ไม่เยอะด้วยนะไมล์ 130,000 โลเอง
130,000 โล
นะคะซื้อเนี่ยไปวิ่งงานไปอะไรได้เลยนะคะหรือว่าใช้ในครอบครัวก็ได้พี่ๆปีไม่ลึกด้วยปี
ครับผม
18 นะคะ 329
329,000 บาทผ่อนอยู่ 6,000 ครับคันนี้
ใช่แล้ว นะคะ
ผ่อนอยู่ประมาณ 6,000 อันนี้ก็นี่
ประมาณ 6,000 ใช
เข้าใหม่รอปรับสภาพเหมือนกัน
่
อันนี้ตัว
คันนี้เป็น Vios ไหมน่าจะเป็นตัว
Vios นะ
High
ใช่ใส่ชุดแต่งมาแล้วรอบคัน
ดูจากล้อแม็กนะคะน่าจะเป็นตัวท็อปเลยตัว High
ตัว high หรือตัว mid น่าจะ high นะครับ
High ถ้ามิจะไม่ได้ชุดแต่งเอ้ยจะไม่ได้เป็นล้อแม็กแบบนี้อันนี้จะเป็นแม็กอัลลอย two-tone
S Sporty นะครับตัวนี้เป็นโฉมใหม่นะ S Sporty
เดี๋ยวหนูขอดูทะเบียนไม่รู้เขาลงหรือยังนะ 9791
นี่นะ ตัว high นะคันนี้ สีขาวครับใครกำลังมองหาอยู่ไว้ใช้งานนะครับสีขาวสวยๆแบบนี้เลยนะครับเป็นรถเข้าใหม่รอปรับสภาพนะครับผม
คันนี้เป็นตัว High ค่ะปี 20 สีขาวไมล์ 49,000 ราคา 9,000
439
ใช่แล้ว
ไม่เท่าไหร่นะ
ราคา 439 ไม่
ไม่
49,000
อุ้ยไม่น้อยนะเนี่ย49,000
ไม่ใช่ไม่น้อยค่ะ
49,000ไม่น้อย
นี่เลยพี่ๆเข้ามาแล้วนะคะคันนี้ได้กุญแจ2ดอกด้วย
นี่รถใหม่เลยนะครับป้ายทะเบียนนี่เลย9791
นะคะ ได้ใช่ได้ป้ายนี้เลยค่ะ
อ๋อ
ปี 20.21 สีขาวนะคะถ้าใครหามาจัดได้เลยได้ดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะคะรถปี 2020
แล้วก็นี่ตัวอัลติสคันนี้ตัว ตอนแรกนี่คิดว่าสีดำ
เอ้ยอันนี้สีน้ำตาลเขาเรียกสีอะไรกาไฟปะ
สีน้ำตาล สีกาไฟครับ
เนาะคันนี้เป็นตัวไฮเช่นกันนะคะ
ครับผม
1.8 Hybrid High ปี 2020 ราคา 559,000 ค่ะ ไมล์ 116,000 โล
559,000 ไม่เท่าไหร่นะครับ
ไมล์100,000
110,000แต่สีนี้หายากนะ
116,000 โลค่ะ ไม่ค่อยเห็น
ไม่ค่อยเห็นเลย ตอนแรกคิดว่ามีแต่แคมรี่ครับ
สีนี้ไม่ค่อยเห็นเลย ใช่ใช่ใช่ส่วนใหญ่จะอยู่ในกลุ่มรถ segment ใหญ่หน่อยเนาะแคมรี่
ใช่ส่วนใหญ่อยู่ในแคมรี่นะครับ
แต่เป็นสีเดียวกันเลย
สีน้ำตาลกาไฟใช่ไหม
นะคะ ใช่น้ำตาลกาไฟค่ะราคา
แล้วได้ล้อแม็กตัวท็อปสุดใช่ไหม
559นะราคาดีด้วย
เท่าไหร่นะครับ
559,000 ก็จะผ่อนอยู่ประมาณ 9,000 กว่าบาทนะคะปี
9,000 กว่าบาท
2020 ได้ดอกเบี้ยพิเศษขออนุญาตแจกทริคลูกค้าที่อยากได้ดอกเบี้ยพิเศษนะคะมีเครดิตเนาะแล้วก็ดูรถปี 2020 ขึ้นไปหรือว่าดูรถที่ปี 2020 ขึ้นเนี่ยจะได้ดอกเบี้ยพิเศษแหละ
ใช่ครับผม
นะคะ
แล้วก็นี่เลย
ใช่
อันนี้
คันนี้ Honda Jazz เป็นตัว 1.5S ค่ะราคา 399,000
Honda Jazz แสดงว่ารีวิวแล้วคันนี้
ยังไม่รีวิวแต่จำได้เพราะดูในชีต คันนี้ราคา 399 ค่ะพี่ๆเพิ่งมาวันนี้เลย
399รีบเลยครับ รีบเลยคันนี้รีบเลย
เลขไมล์หลักหมื่นด้วยนะคะแจ๊สเรามีประมาณ4คันเลขไมล์หลักหมื่นทุกคันและราคาถ้าคันนี้จะถูกสุด
ครับ ถูกสุดเลย
399 409 429 459นะคะ
ใช่ครับผม ราคานี้สเกิร์ตรอบคันแต่งแม็กมาให้เรียบร้อยครับ
ใช่คันนี้เหลือปรับสภาพก็คือยังไม่ได้ปรับสภาพเลย
ใช่ เอารถเพิ่งเข้ามาใหม่ครับคันนี้
เขา ไม่ได้ปิด นะคะ
นี่
อันนี้คือสภาพแรกเข้าอีกเช่นกัน
ใช่ครับผม
นะพี่ๆ
ครับแรกเข้าจุดสเกิร์ตรอบคันเปลี่ยนแม็กมาให้จัดทรงให้เรียบร้อยครับ
ใช่แล้วค่ะ
สปอยเลอร์ด้านหลังมีมาให้เรียบร้อยราคา 399,000 บาทตัว
ค่ะ
1.5S ใช่ไหมครับ
1.5S ตัวเริ่มต้นภายในได้เบาะผ้าไม่หลักหมื่น
ตัวเริ่มต้น ครับผม
นะคะคันนี้ผ่อน 7,000 บาท
7,000 บาท
ใช่แล้วค่ะ
แจ๊ส399 อัลติสเมกี้329ใช่ไหมครับ
ใช่
แล้วก็มี
แล้วก็
แคมรี่719นั่นก็น่าสนใจ
719แล้วก็ CRV
CRV อีก 799 ไม่น้อยไม่ 69,000ถูกต้องครับ
799 โอ้ราคาดี ราคาดีมากนะ คลิปนี้บอกเลยว่าเลขไมล์น้อยทุกคันในหลักหมื่น
ใช่และราคาดีทุกคัน
ไมล์หลักหมื่นและหลักแสนต้นๆเท่านั้นนะคะ
ใช่ แล้วนี่อีกคันหนึ่ง อันนี้ก็
คันนี้เป็นเกียร์ manual ด้วย เป็นตัว Z Edition นะคะเกียร์ธรรมดา
เกียร์ manual ตอนนี้หายากมากเลยนะ
Smart Cab ใช่แล้ว
เป็น
เดี๋ยวขอดูข้อมูลนิดนึง
cab เปิดได้ใช่ไหมคันนี้
ใช่ค่ะ
Z Edition นะครับเป็นตัวใหม่แล้วนะพอไฟหน้าเป็นตัวนี้แล้ว นี
7330
่ น่าจะเป็น NT นะหรือ Mid ด้านท้ายครับเป็น cab แบบนี้อันนี้ถ้าลูกค้าจะเอาแบบนี้เลยได้ไหมครับ
อะไรคะ
แคลิบอยข้างหลังเนี่ยครับ
ได้เลย ถ้าจะซื้อแบบนี้ไปใช้งานต่อได้เลย หรือถ้าลูกค้าท่านไหนไม่ใช้ก็แจ้งเราได้นะคะ
อ๋อ
ตรงนี้เรา
เขาเรียกว่าอะไร City Boy เหรอครับ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวหนูหาอันนี้ไม่เจอ รีโว7330 ใช่ไหม
7330 Z Edition นะครับคันนี้ ได้ไหมครับมีราคาไหมครับ
คันนี้ได้ปี 2021 ราคา 409,000 ค่ะ
409,000
ใช่แล้วนะคะ
ก็คือ 400,000
เลขไมล์112,000 โลค่ะ ปี 2021 เป็นตัว
112,000 โล
Smart Cab ตัว Mid 2.4 Mid
อยู่4มิตร
Mid ก็คือตัวท็อปป่ะ เอ้ย ตัวรองท็อปไหม
ตัวรองท็อปครับ
เพราะเนี่ยมีหน้าจอแล้ว
มีหน้าจอแล้ว
นะคะ คุ้มนะ 409,000 ผ่อนอยู่ประมาณ
ใช่จ้ะ
7,000 บาทเหมือนกันนะคะ
ครับผม แล้วนอกจากนี้ก็จะมีโซนด้านหลังที่เป็น รถยนต์พวก PPV SUV ด้านห่ลัง
ใช ใช่แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวมาอัปเดตใหม่พรุ่งนี้แล้วกันเนาะเพราะว่า
ครับผม
วันนี้กี่นาทีแล้ว อันนี้ก็ขอ
11ละ
อัปเดตช่วงโซนกลางๆเพิ่งมาลงใหม่ก่อนแล้วเดี๋ยวโซนด้านหลังเดี๋ยวมีอีก
ที่มันมาลงใหม่ก่อนวันนี้ใช่ที่มาลงใหม่
เพราะว่าพรุ่งนี้น่าจะมีมาลงเพิ่มอีก
ถูกต้องครับผม
นะคะพี่ๆสำหรับวันนี้ก็ถ้าพี่ๆชอบคันไหนในคลิปนี้แคปทะเบียนสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลย
ใช่
เพราะว่าตัวรถเนี่ยก็โครงสร้างเดิมอยู่แล้ว อาจจะมีการปรับสภาพเนาะ
ใช่ครับ
ไม่นานวันสองวัน
พวกต้องยอม
ถ้าซื้อสดก็คือรับได้เลยวันสองวันนะคะ ไม่เกินนี้
เราต้องบอกก่อนว่าพวกกันชนที่มีรอยสะเก็ดหงสะเก็ดหินอันนี้เราต้องขอทำให้จริงๆเพื่อความสวยงามของตัวรถ
ใช่
แต่เราไม่ถึงเกี่ยวกับโครงสร้างตัวรถอย่างแน่นอนนะครับผมเพื่อความสวยงามลูกค้าจะได้รถพร้อมปรับสภาพมีการรับประกันโครงสร้างให้อย่างชัดเจนนะครับ
ใช่แล้วนะคะ ค่ะ
ใช่ถ้าชอบคันไหนก็ทักหาเราได้เลยทั้งสองคนนะครับโทรผมที่เบอร์ 0839264629 ก็ได้ครับ
ค่ะของฟางนะคะ 42539366 ค่ะ
ใช่ครับบางทีผมไม่ได้รับโทรหาน้องฟางได้นะครับบางทีลูกค้าบางท่านโทรมาตอนผมไม่ได้รับอย่างเงี้ยแล้วผมไม่ได้โทรกลับอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
โทรหาน้องฟางได้เลยบางทีผมก็ส่งเบอร์ให้น้องฟางโทรไปนะครับผม
นะคะ ได้เลยนะคะพี่ๆ
โอเคครับผม
สำหรับวันนี้ก็
อัปเดตเพียงเท่านี้
ขอตัวลาไปก่อนเนาะเดี๋ย่วมาอัปเดตรถสวยๆให้ดูอาจจะมี
ใช
บางคลิป อัปเดตรถที่ปรับสภาพแล้วก็สลับกันไปเนาะได้เลยนะคะ
ครับ สลับกันไปใช่จะได้ไม่เบื่อกันนะครับผม
ใช่ค่ะ วันนี้น้องฟางกับพี่นนท์ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องของเราไว้ด้วยนะครับ